สวัสดีครับ นะครับนี่นะครับเมื่อคืนฝนตกเยอะนะครับตก ตลอดนะครับ ครับนี่ครับนี่คืออาการของปลานะครับหลังฝนตกเห็นไหมครับเขาจะลอยหัว ลอยหัวมาเอาออกซิเจนที่อากาศบนผิวน้ำเห็นไหมครับ นะครับเห็นไหมครับ จะพาเดินดูนะ ลูกปลาก็เหมือนกันนะครับลูกปลาก็จะขึ้นมานะครับหลังฝนตกนะครับปลาตะเพียนยังขึ้นเลยนะครับเพราะว่าบ่อเราแคบนะครับ เนื่องด้วยบ่อเราแคบแล้วก็ นะครับออกซิเจนน้อยนะครับไม่กว้างมากนะครับเห็นไหมครับปลาจะลอยหัวขึ้นมาแขวนแบบนั้นนะครับ แต่ยังไม่มีตายนะครับ ยังไม่มีตายนะครับ อ่ะ ผมจะถ่ายให้ดูเนี่ยแหละครับที่บอกว่าบ่อที่ไม่มีออกซิเจนนะครับเอ่อออกซิเจนมันน้อยนะครับไม่กว้างมากนะครับหมายถึงว่า บ่อออกซิเจนน้อยนี่คือไม่กว้างมากนะครับปากบ่อจะแคบแล้วก็ลึกนะครับ <coughs> แล้วก็ไม่มีเครื่องเอ่อเขาเรียกว่าน้ำหมุนเวียนนะครับเหมือนกับว่า เราต้องมีน้ำออกน้ำเข้านะครับจากแหล่งอื่นเข้ามาแล้วปลาจะโตไวแล้วออกซิเจนเขาจะเยอะอย่างผมไม่มีผมมีออกซิเจนตัวเล็กๆอย่างเงี้ยตัวเดียวนะครับ เกตดูปลานะครับ นี่ครับ เราสังเกตได้เลยนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยปลาลอยนะครับเขาเรียกว่าปลาลอยหัวขึ้นมานะครับ มาหาอากาศบนผิวน้ำเมื่อคืนฝนตกเยอะมากนะครับที่ชัยนาทอำเภอวัดสิงห์นะ นะครับฝนตกเยอะแต่ว่าไม่แรงเท่าไหร่นะครับแต่ตกแบบ เอ่อสู้ลงมาพักใหญ่แล้วก็ แต่ไม่แรงแล้วก็หยุดแล้วก็ตกมาอีก สามสี่ พักนะครับเนี่ย ตั้งแต่เมื่อวานเลยตั้งแต่เมื่อวานลูกปลาเยอะมากเห็นไหมครับ ลูกปลาเขาก็จะขึ้นมา เนี่ยครับลูกปลาที่ออกในบ่อที่บ่อของเราเนี่ยออกจากพ่อแม่เขาเนี่ยเขาจะแข็งแรงกว่าพ่อแม่เขานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสบายใจได้เลยนะครับว่าเวลาฝนตกหนักว่าเขาจะตายไม่ตายครับตายยากกว่าตัวใหญ่ด้วยเพราะเขาอยู่ตั้งแต่เล็กเลยกับน้ำที่นี่ดินที่นี่นะครับอากาศตรงนี้นะครับ เขาชินมากแล้วครับแล้วเขาก็เติบโตได้ดีนี่ปลานิลนะครับดูเด็กออกแป๊บเดียวเองเต็มบ่อแล้ว นะครับดูปลาปลาเอ่อรุ่นแรกที่ผมปล่อยยังไม่ใหญ่เท่าไหร่เลยนะครับได้ลูกมาแล้ว เนี่ยครับวิธีแก้นะครับเคล็ดลับเลยนะครับเนี่ยเกลือหนึ่งกิโลนะครับเนี่ยฟองฟอดอย่างนั้นเห็นไหมครับเนี่ยหลังฝนตกเพราะว่าอะไรเพราะว่าน้ำเขียวนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะอะนะครับน้ำเขียวเนี่ยคือว่าน้ำเนี่ยฝนเนี่ยเขามากับ เอ่อเขาตกลงทุกที่นะครับแล้วเขาก็ไหลเข้ามาในที่ของเรานะครับเขาไหลมาในที่ของเราแล้วผมเป็นชั้นอย่างนี้นะครับเป็นบ่ออีกชั้นหนึ่งนะครับกันน้ำจะกะว่าจะเก็บน้ำให้หมดแต่ว่าปีนี้ตกน้อยนะครับ เนี่ยครับเขาก็จะพาน้ำข้างนอกไหลมาตามทางเข้ามาเห็นไหมครับเนี่ยดูนะครับ ดูนะครับนี่คือน้ำเขียวเลยนะ อันนี้ครับพวกสารเคมีทั้งนั้นแหละครับเนี่ยนะครับเนี่ย พวกสารเคมีที่เขาฉีดอ้อยฉีดเอ่อมันสำปะหลังด้านนอกพอเวลามันตก ไหมครับมันก็จะไหล มากับน้ำนะครับแล้วมันก็เข้ามาเนี่ยครับมันมาตามทางอย่างเงี้ยครับเนี่ย มันก็ลงมาตรงหินนี่นะครับแล้วมันก็เข้ามาแล้วมันก็ลงบ่อเรานะครับ ทีนี้ปัญหาเนี่ยสารเคมีที่มากับน้ำฝนเนี่ย นะครับมันมาได้ทุกทิศทุกทางนะครับเราไม่รู้ว่ามาทางไหนได้บ้าง มันไหลมาไกลมากนะครับมันไหลมาไกลมากมันก็มาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับมันก็เข้ามาแล้วมันก็มาลงบ่อเราลงตรงนี้นะครับเนี่ยเห็นไหม เนี่ยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยปัญหานะครับปัญหาของ เอ่อ หลังฝนตกเนี่ยทุกบ่อนะครับถ้าทำเกษตรทำแบบ นะครับอยู่ในย่านนะครับเกษตรกรนะครับอยู่ในย่านทำนาทำสวน ทำอ้อยทำมันสำปะหลังพวกนี้เลี่ยงไม่ค่อยได้นะครับเพราะว่ามันเลี่ยงไม่ได้จริงๆนะครับหลังฝนตกแรงนะครับเนี่ยบ่อผมก็จะกว้างประมาณนี้ แต่คุณภาพน้ำเนี่ยผมมองดูด้วยสายตายังโอเคนะครับ นะครับหลังฝนตกเนี่ยบางทีเนี่ยขุ่นมาก นะครับออกเขียวเนี่ยอันนี้อันตรายมากนะครับเสี่ยงปลาตายมากแต่ผมมองคุณภาพน้ำวันนี้โอเคนะครับแต่เพียงแต่ว่า เราต้องเพิ่มเกลือให้เขานะครับเพื่อให้เขาน่ะไปได้ออกซิเจนให้เขากลับมาสดชื่นไม่เครียดนะครับ เพราะสารเคมีพวกนี้มันทำให้ปลาเครียดแล้ว ไม่กินอาหารแล้วก็แขวนคอแล้วไม่มีไม่มีออกซิเจนนะครับเขาจะตายได้ อันนี้ผมใส่เกลือไปแล้วนะครับหลังที่ผมถ่ายเนี่ยผมใส่เกลือไปแล้วหนึ่งกิโลกรัมนะครับหนึ่งกิโลกว่าๆด้วยวันนี้เพราะว่าฟองเยอะมากและปลาลอยหัวเยอะมาก นะครับผมทำแบบนี้มานะครับพักใหญ่แล้วล็อตหลังนี่ปลาผมไม่ตายเลยนะครับนานมาก นอกจากว่าเขาเจ็บจริงๆตัวหนึ่งเนี่ยนานมากนะครับนานมากแล้วนะไม่ตายเลยนะรอบหลังๆมาเนี่ยนะครับ ถ้าบอกผมแค่นี้นะครับเนี่ย ไม่มีออกซิเจนเห็นไหมครับมีแค่ปั๊มตัวเล็กตัวเดียวคือว่าไม่ใช่ไม่มีออกซิเจนไม่มีน้ำถ่ายเทไม่มีน้ำระบบหมุนเวียนขออภัยพูดผิดไม่มีระบบน้ำหมุนเวียนนะครับ แล้วก็ไม่มีน้ำมาเติมนะครับผมก็ใช้น้ำฝนให้ลงมานี่แหละ แล้วเกิดว่าฝนไม่ตกนะครับถ้าเกิดว่าฝนไม่ตกในระยะเวลาหน้าสมมุติว่าเป็นหน้าร้อนนะครับยกตัวอย่างที่ผ่านมาฝนมันไม่ตกหน้าฝนเนี่ยเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยผมใช้น้ำประปาของผมเนี่ยนะครับประปาหมู่บ้านนะเติมลงไปนะครับก็สักยี่สิบนาทีเช้าเย็นยี่สิบนาที เราช่วยได้นะครับมันลดการตายของปลาได้ นะครับถึงจะเป็นน้ำประปาหมู่บ้านมีคลอรีนอะไรก็ช่วยได้เราก็ค่อยปรับเกลือเอา เพราะว่าผมไม่ได้เจาะบาดาลนะครับไม่ได้เจาะบ่อบาดาลนะครับแล้วก็ <coughs> คลองสาธารณะตรงนี้มันไม่มีนะครับมันไม่มีมันมีมามันห่างนะครับมันไปเดินท่อมันไม่ได้ ส่วนด้านนอกเขาก็มีนะครับเกษตรกรที่เขาเจาะบาดาลไว้แต่มันก็ไกลจากที่ผม นะครับที่นี่เป็นหินแบบนี้ครับเนี่ย เป็นหินแบบนี้แล้วก็ลึกนะครับค่อนข้างสูงนะครับชัยนาทเนี่ย นะครับผู้อยู่ตรง วังหมันค่อนข้างสูงเจาะบาดาลทีไม่ต่ำกว่าห้าหมื่นครับเพราะว่าลึกมากนะครับ เขาเจาะกันอยู่ประมาณหกหมื่นบาทนะครับใช้งบประมาณค่อนข้างสูงนะ เพราะว่าหินเยอะนะครับแล้วก็ลึกเจาะลงไปลึกมากนะครับ เนี่ยครับผมปรับเกลือไปก็เริ่มฟองก็เริ่มน้อยลงแต่ปลาก็ยังลอยอยู่เห็นไหมครับพักหนึ่งนะครับพักหนึ่งเลย นะครับนี่ให้เราสังเกตอย่างเงี้ยเราใส่เกลือไปแล้วสบายใจได้เรารอแดดออกนะครับ พอแดดออกเดี๋ยวฟองพวกนี้จะค่อยๆหายไปนะครับ นะครับฟองพวกนี้จะค่อยๆหายไปนะครับ นะครับแล้วน้ำเขาจะกลับมาเป็นปกติปลาก็จะจะว่ายเล่นได้ปกตินะครับ วิธีแก้ไม่ยากตอนแรกๆผมลองผิดลองถูกผมก็มือใหม่นะครับผมก็กลัว เจอปัญหางี้กลัวมากเลยหูปลาลอยหัวปลาจะตายหมดบ่อไหมอะไรไหมไงกลัวนะครับ พอตอนหลังมาเนี่ยเราเริ่มปฏิบัติจริงเราทำเองเนี่ยลูกปลาเต็มเลยเห็นไหมครับ เราลองทำจริงนะครับ เราลองศึกษาเขาด้วยตัวเราเองนะครับ มันไม่เหมือนกันนะครับคือว่าอาจจะทฤษฎีอาจจะคล้ายๆกันแต่ว่าต้องบอกเลยนะครับ ว่าบ่อของเราเนี่ย ดินที่เราขุด เนี่ยผมเจอหินเนี่ยชั้นบนเม็ดกว่า แล้วก็เป็นดินเหนียวนะครับ ลงไป นะครับ เพราะฉะนั้นดินเนี่ยมันเป็นเป็นตัวแปรของค่าน้ำด้วยนะมันจะไม่เหมือนกับที่อื่นนะครับ ดินน้ำอากาศเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นให้เราดูศึกษาของเราเองนะครับ บ่อของเรานะครับ เลี้ยงแบบไหนเขารอดเขาแข็งแรงเราก็ต้องศึกษาและจำไว้ถ้าเราทำเองเราจะรู้ครับ อย่างผมเนี่ยลองลงมือทำจริงไอ้ที่มาเอามาบอกในพี่น้องทุกท่านเนี่ยคือว่า ผมลองทำจริงจริง ๆ เลยนะครับ ลองทำด้วยตัวเองลองผิดลองถูกแล้วก็เอามาบอก นะครับ เป็นเคล็ดลับของผมเลยนะครับ ที่ได้ผลจริงนะครับถึงเอามาบอกนะครับ ก็ฝากพี่น้องนะครับ ที่มีบ่อเล็กๆเอ่อไว้สำหรับเอ่อ บ้านสวนโคกหนองนาที่ขุดบ่อไว้ไม่ใหญ่แบบนี้นะครับ เลี้ยงปลาไว้ ถ้าเจอปัญหาอย่างเงี้ยให้ทำแบบผมนะครับ ก็ลองดูลองดูแล้วกันลองดูเอาวิธีผมไปใช้แล้วกันนะครับ จะใช้เกลือหนึ่งกิโลกรัมนะ อย่างเงี้ยผมใช้กิโลกว่าๆนะครับ เพราะว่าเราดูด้วยนะครับ เพราะว่าฟองเยอะแล้วปลาลอยหัวแทบทั้งบ่อแบบเนี้ย ต้องใส่กิโลกว่านะครับ จะยึดกิโลเดียวไม่ได้แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยนะครับ ยาว สิบเอ็ด เมตรนะครับบ่อเนี่ยนะครับ ยาว สิบเอ็ด นะครับ กลางฟ้างประมาณ ห้า เมตรนะครับนะครับฟ้างมา ห้า เมตร แล้วก็ลึกประมาณ เจ็ด เมตรนะครับ ผมใช้ ฝนตกปกติ หนึ่ง กิโลกรัมนะถ้าเยอะฟองเยอะปลาลอยหัวเยอะทั้งบ่อแบบนี้ ต้องกิโลกว่านะครับ เราเพิ่มตาม จำนวนตามนะครับ ตามสถานการณ์นะครับคำนวณเอาแล้วก็ประมาณเอานะครับ นะครับ วันนี้ก็นำเคล็ดลับมากว่านะครับ อันนี้คือเช้าวันนี้คือฟองฟอดเลยนะครับ วันนี้นะเมื่อฝนตกตลอดนะครับ ก็นะครับ ชอบฝากกดติดตามนะครับ ช่องเป็ดทองพูลวิถีอิสรภาพไว้ด้วยนะครับ ตอนต่อไปผมจะนำนะครับ เรื่องราวดีๆมีสาระมาฝากอีกนะครับ นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็สวัสดีนะครับ